สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งนาครับ ฝนเซาตกใหม่ๆ ข้าวกำลังงามเลย อากาศก็ดีโอ้แดดก็แรง โอ้ตั้งแต่แดนพี่แล้วครับ จนสุดพูน เห็นกระท่อมบ่ครับพี่คุณ โอ้แดดแฮง แดดก็ร้อน หาปลา เบ็ดติดใหม่อีก ให้ลงไปเอาอีก โอ้ยตายตายตาย เอาเบ็ดก่อนครับ